นี่ไงเกาะเฮ Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyond Channel ตอนนี้โยอยู่ที่ท่าเรืออ่าวฉลอง จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาะ วันนี้อากาศดี โยจะพาเพื่อนๆนั่งเรือหางยาวไปเที่ยวที่เกาะเฮ และไปกินข้าวเที่ยงที่นั่นกันนะคะ ตามโยมานะคะ จะพาไปเที่ยวเกาะเฮ เราจะใช้เวลาในการเดินทาง 30-40 นาที ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพอากาศเป็นยังไง วันนี้อากาศดี แต่ถ้าเราเดินทางด้วยสปีดโบ๊ทก็ใช้เวลาในการเดินทาง 15 นาทีเองค่ะ ก็ถึงเกาะเฮแล้ว ใกล้ๆภูเก็ตนี่เอง ไม่ไกลเลย นี่ไงเกาะเฮ ใกล้จะถึงแล้ว อู้น้ำใสมาก ถึงแล้วเกาะเฮ วันนี้ที่เกาะมีคลื่นลมแรงนิดนึง แต่ไม่เป็นไร สามารถเล่นน้ำได้ ที่เกาะน้ำใสมาก ใสจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเป็นกลุ่ม เช่าเรือหางยาวเหมาลำมาเที่ยวเกาะได้เลย สะดวกสบาย ราคาก็จะประหยัดขึ้นอีกนะคะ บนเกาะก็จะมีร้านอาหารอร่อยมาก เพราะว่าโยมาที่นี่บ่อย ชอบมากินข้าวเที่ยง แล้วก็เล่นน้ำที่เกาะเฮ และชอบมากๆคือสีน้ำทะเล ใส สะอาด เดี๋ยวโยจะพาไปชมบรรยากาศและไปดูสีน้ำทะเลกันค่ะ เที่ยวกับโยจะได้ชมบรรยากาศของหาดทรายแล้วก็เสียงคลื่นทะเลแบบเต็มๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สวยไหมเกาะเฮ แต่ตอนนี้โยขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเล่นน้ำก่อนนะ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วอยากเล่นน้ำ สีน้ำทะเลสวยมากๆเลย มาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ ช่วงนี้แดดแรงควรพกหมวกแว่นตากันแดดมาด้วยนะคะ หลังจากเล่นน้ำเสร็จก็ได้เวลาไปกินข้าวเที่ยงกันแล้วค่ะ หิวข้าวแล้วเฮ้อหิวข้าวแล้วค่ะ วันนี้โยสั่ง ยำทะเล แล้วก็ ข้าวอบสับปะรด ยำทะเลปลาหมึกน่ากินมาก กุ้งก็ตัวใหญ่ใหญ่มาก ตบท้ายด้วยของหวาน โยขอแนะนำเลย เมนูนี้ ไอศครีมมะพร้าว อร่อยมาก ยิ่งอากาศร้อนๆ กินแล้วสดชื่น สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย